มีความเห็นของชาวฟิลิปปินส์ครับที่ยังคงติดอยู่กับวันวานอันหอมหวานของฟิลิปปินส์ และก็อยู่กับคำถามที่ถามว่าแล้วประเทศไทยไปเจริญทิ้งห่างฟิลิปปินส์ตั้งแต่ยุคไหน โดยเขาบอกนะครับว่าในอดีตเนี่ยฟิลิปปินส์เคยเป็นประเทศที่เจริญก้าวหน้าที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไม่มีใครเกินสิงคโปร์ก็ยังไม่ได้โผล่มาเลย ขณะที่ว่าบางคนขนานนามว่าเป็นไข่มุกแห่งเอเชียตะวันออก ฟิลิปปินส์ในยุค 1950 จนถึง 1970 ครับเขาบอกว่ามีหลายสิ่งที่บ้านเขานำหน้าเพื่อนบ้านอาเซียน แต่ข้อสงสัยคือประเทศไทยเนี่ยขยับอย่างก้าวกระโดดตั้งแต่ตอนไหนอะไรคือสิ่งที่ทำให้ไทยเปลี่ยนแปลงไปเรื่องนี้มีความเห็นหลากหลายครับของชาวฟิลิปปินส์ ในมุมของคนที่ยังติดอยู่ในวันวานในอดีตนะครับที่มองว่าประเทศตนยังเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจของเอเชียในตอนนั้นและเขาภูมิใจมากๆครับเขาเล่าสิ่งนี้อย่างน่าภูมิใจนะเขาก็บอกว่า ในช่วงนั้นน่ะคนไทยนะแทบจะหันมามองที่ฟิลิปปินส์กันทั้งหมดเลยการที่กรุงมะนิลาเป็นไข่มุกแห่งตะวันออกการมีรถไฟฟ้าเป็นแห่งแรกๆทันสมัยมากที่สุดในภูมิภาคแล้ว ช่วงนั้นค่าเงินเปโซแข็งกว่าเงินเยนของญี่ปุ่นแล้วก็เงินบาทของไทยด้วย ในช่วงทศวรรษต้นๆของ 1950 ค่าเงินเปโซฟิลิปปินส์แข็งแกร่งมากกว่าค่าเงินของญี่ปุ่นในแบบที่จินตนาการไม่ถูกเลยถ้าจะมาดูจากยุคนี้ ผมบอกได้เลยว่าคนฟิลิปปินส์ในยุคนั้นบ้านเราเนี่ยใช้ชีวิตแบบเหนือกว่าคนไทยไปไกลและก็เข้าสู่วัฒนธรรมในแบบตะวันตกได้แบบสบายๆมีวัฒนธรรมบริโภคนิยมตั้งแต่ยุคสมัยนั้นแล้วคุณนึกดูแล้วกันว่าตั้งแต่ 60-70 ปีที่แล้วมีห้างสรรพสินค้าสไตล์อเมริกันเปิดตัวกันอย่างมากมายซึ่งผมคิดว่าในตอนนั้นในภูมิภาคอย่าว่าแต่ประเทศไทยเลยประเทศอื่นๆในภูมิภาคก็ยังไม่ได้มีห้างสรรพสินค้าสไตล์อเมริกันมากมายอะไรขนาดนั้นเท่าที่ผมเห็นข้อมูลนะผมรู้สึกว่าเพื่อนบ้านในภูมิภาคตอนนั้นเขายังอยู่ในสังคมเกษตรกรรมเลยและประเทศไทยก็หนีไม่พ้นส่วนนี้ด้วยเช่นกันคือพูดง่ายๆความเป็นเมืองก็ยังไม่ได้มีมากนัก จากนั้นในช่วงต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นความเห็นของชาวฟิลิปปินส์ที่พูดถึงนะครับว่าและไทยไปแซงหน้าได้ยังไงนะครับเมื่อควบคู่กับช่วงเวลาดังกล่าวไทยขยับมาได้ยังไง ซึ่งความเห็นหนึ่งครับเขาบอกว่ามันก็จริงอย่างที่คุณพูดนะ 1950 จนถึง 1960 ในช่วงยุคสมัยนี้ไม่มีใครเกินฟิลิปปินส์เลยผมคิดว่าแม้กระทั่งญี่ปุ่นเองถ้าไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดนะผมบอกได้เลยว่าฟิลิปปินส์ถ้าเติบโตคู่ขนานกันไปก็คงจะสามารถเป็นประเทศพัฒนาแล้วได้ในที่สุดแต่ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิทีนี้กรณีของประเทศไทยมันเริ่มต้นยุคถัดมาจากนั้นจากยุครุ่งเรืองของเรา แต่ถ้าเป็นในยุคสมัยนั้นผมคิดว่าทั้งคนไทยเองทั้งคนฟิลิปปินส์เอง ไม่มีใครคิดหรอกว่าประเทศไทยจะพัฒนาแซงหน้าเราได้ เพราะว่าฟิลิปปินส์ยังไงก็มีคนมากมายเขาเชื่อว่าประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ก้าวหน้าที่สุดแล้วถ้าจะนับเฉพาะในอาเซียนที่มีให้เห็นอยู่นะตอนนี้ฟิลิปปินส์ก้าวหน้าที่สุดและคงไม่มีประเทศไหนเกินนี่คือความเชื่อของคนในยุคสมัยนั้นมีหลายสิ่งเลยที่ไทยไม่สามารถเทียบได้แต่ เหตุการณ์มันพลิกผันเพราะว่าประเทศไทยใช้เวลาหลังจากนั้นเพียงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมา ก้าวขึ้นมากลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของภูมิภาคแซงหน้าฟิลิปปินส์ที่เคยอยู่แถวหน้าได้สำเร็จ จากข้อมูลเท่าที่ผมศึกษามาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ทางด้านของเศรษฐกิจในภูมิภาค ผมก็พบมาว่าหลังยุครุ่งเรืองของฟิลิปปินส์ถัดมาจากนั้นคือยุคที่ไทยเติบโตด้านอุตสาหกรรมในแบบที่แบบว่าเร่งเครื่องขีดสุด ในขณะที่ฟิลิปปินส์กำลังเข้าสู่จุดที่สะดุดแบบสุดๆไปเลย มันก็จะเป็นโลกตรงกันข้ามกัน ความเหลือเชื่อก็คือช่วงที่ไทยเริ่มต้น มันดันมาอยู่ในช่วงที่ฟิลิปปินส์ก็สะดุดหยุดชะงักณตรงนั้นโดยพอดี สิ่งที่ผมเห็นอยู่ก็คือเท่าที่จำได้ถ้าเป็นเหตุการณ์คู่ขนานในช่วงปี 1972 ในฟิลิปปินส์ช่วงเวลานั้นกลายเป็นว่าก็มีการควบคุมอำนาจอย่างเบ็ดเสร็จส่งผลให้เกิดความวุ่นวายฟิลิปปินส์กลายเป็นอะไรที่มันทรุดตัวอย่างรวดเร็วทางด้านของเศรษฐกิจขณะที่ประเทศไทยช่วงเวลาคู่ขนานกันแทบจะเป๊ะๆไล่เลี่ยงกัน ประเทศไทยกลายเป็นว่าพัฒนาอุตสาหกรรม เหมือนกับว่าตอนนั้นไทยมีการส่งเสริมอุตสาหกรรมเพิ่มมากขึ้น ไทยเริ่มที่จะมีโรงงานอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออก นักลงทุนต่างชาติก็เริ่มมองไทยเป็นจุดหมายใหม่ในที่สุด ถัดมาจากนั้นผ่านไปไม่นานนักฟิลิปปินส์ยังคงต้องพึ่งพาอุตสาหกรรมแบบเก่าอยู่ เรายังคงต้องพึ่งพาสิ่งเก่าๆที่รุ่งเรืองมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้น ก็เลยกลายเป็นว่ามันก็ไม่ได้มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่าอุตสาหกรรมใหม่ๆเพิ่มเติมใดๆในช่วงเวลาดังกล่าว ขณะที่ไทยดึงดูดนักลงทุนจากญี่ปุ่น ช่วงนั้นเรียกว่าเป็นช่วง Miracle of Thailand เลยคือเป็นปาฏิหาริย์เลยทีเดียว ญี่ปุ่นเข้าไปลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน สร้างโรงงานสร้างอุตสาหกรรมให้กับประเทศไทยเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด บริษัทญี่ปุ่นย้ายฐานการผลิตรวมถึงในฟิลิปปินส์เองด้วยเช่นกันก็ไปที่ประเทศไทยแล้วทีนี้ผมคิดว่าส่วนนี้เป็นเวลาคาบเกี่ยวกันมากๆฟิลิปปินส์ล้มกลายเป็นว่าฐานการผลิตที่จากที่เคยเลือกฟิลิปปินส์ก็ไปไทยด้วยนั่นคือเรื่องที่หลายๆคนไม่ค่อยพูดถึงกันและหลายๆคนที่ทำงานอยู่ในยุคนั้นก็อาจจะนึกภาพไม่ออกว่าฐานการผลิตไปที่ไหนไปที่เมืองไทยเมืองไทยมีอะไรดีกว่าฟิลิปปินส์อย่างนั้นเหรอตอนนั้นคนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่เหตุผลนั้นเป็นเพราะว่าฟิลิปปินส์ไม่ดีพอเองที่จะเป็นฐานการผลิตณช่วงเวลานั้นต่างหากจนกระทั่งมาถึงในยุค 1980 ไล่มาเรื่อยๆตอนนั้นผมรู้สึกว่าไทยจะแซงฟิลิปปินส์อย่างชัดเจนคนไทยเขาไม่ได้หันมามองฟิลิปปินส์แล้วยุคนั้นนะถ้าเป็นยุคก่อนหน้านั้นเขายังอยากมาเรียนอยากมาศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยในฟิลิปปินส์อยู่เลยแต่ว่าพอถึง 1980 เป็นต้นมาในช่วงที่คาบเกี่ยวกับการที่เกาหลีใต้กลายเป็นประเทศพัฒนาแล้วไทยเองก็จะถูกพูดถึงว่าแซงหน้าฟิลิปปินส์อย่างชัดเจนก็ตั้งแต่ตอนนั้นนั่นแหละโดยความเห็นถัดมานะครับของชาวฟิลิปปินส์อีกคนเขาเข้ามาตอบกลับครับเขาบอกว่าตอนนั้นผมจำได้เลยนะว่าในสื่อในหน้าสื่อก็ไทยที่ถูกพูดถึงว่าเป็นเสือเศรษฐกิจของเอเชียเลยไข่มุกของเอเชียอะไรของฟิลิปปินส์นี่เรียกว่าเงียบกริบเลยทีเดียวพอมาถึงในยุค 1980 เป็นต้นมามีแต่การพูดถึงไทยว่านั่นคือเสือเศรษฐกิจของเอเชีย เป็นช่วงเวลาที่ฟิลิปปินส์เข้าสู่วิกฤตแบบเต็มสูบ ผมจำได้เลยตอนที่มีการพูดถึงว่าไทยแซงหน้าเราไปแล้วเนี่ย ก็เป็นช่วงเวลาที่คนบ้านเราก็เริ่มอพยพไปทำงานต่างประเทศกันมากขึ้น เพราะมองว่าในประเทศโอกาสเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเติบโตก้าวหน้าหน้าที่ทางการงานเงินเดือนมากมายก็คงจะไม่สู้กับการไปทำที่ประเทศอื่นๆ และไทยก็เริ่มเป็นจุดหมายปลายทางมากยิ่งขึ้นด้วย ผมเห็นว่าไทยในยุคนั้นกลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมอย่างชัดเจนสุดๆเลย ในแบบที่ประเทศอื่นๆก็ยังไม่ได้เด่นเท่า และกรุงเทพก็เริ่มถูกพูดถึงณบัดนั้น กรุงเทพอาจจะเป็นเมืองที่มีการพูดถึงหรือมีคนมากมายไปก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่าผมก็รู้สึกว่ากรุงเทพโด่งดังในสายตาคนฟิลิปปินส์ในวงกว้างเนี่ยก็ตั้งแต่ยุคที่ไทยเริ่มพัฒนาก้าวหน้าอย่างแท้จริงในส่วนนี้แหละ กรุงเทพณตอนนั้นกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจในภูมิภาคไปเลย แทนที่จะเป็นมะนิลา ไข่มุกแห่งเอเชียอะไรนั่นน่ะมันไม่มีอีกต่อไป ขณะที่ความเห็นบางส่วนนะครับก็บอกว่ายิ่งยุค 2000 จวบจนถึงปัจจุบันนี้ผมคิดว่ามันยิ่งชัดเจนมากกว่านั้น เพราะมันเป็นยุคหลังจากที่ไทยประสบความสำเร็จทางด้านของภาคการท่องเที่ยวแล้วฟิลิปปินส์ก็เพิ่งจะมาวิ่งตามเขาซะด้วยซ้ำเพิ่งจะมาเอาจริงเอาจังตามเขาที่หลัง ประเทศไทยไปสู่ระดับโลกอย่างชัดเจนตอนที่ผมได้ยินการพูดถึงเกี่ยวกับการไปเที่ยวประเทศไทยอย่างแพร่หลายในสายตาของชาวต่างชาติมากมาย กรุงเทพและภูเก็ตนั่นคือเมืองลำดับแรกๆที่ผมรู้จักนะ ผมรู้จักก่อนพัทยาด้วยซ้ำ พวกเขามีเมืองท่องเที่ยวที่กลายเป็นระดับโลก ฟิลิปปินส์ช่วงเวลาคาบเกี่ยวกัน คือเราไม่สามารถนำเสนอให้เป็นระดับโลกเทียบเท่าไทยได้เลย แม้ว่าจะมีธรรมชาติที่สวยงาม แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ จนไปถึงจุดที่ประเทศไทยโด่งดังจนถึงจุดพีคมากพอมีชาวต่างชาติเข้ามาอย่างมากมาย ฟิลิปปินส์ก็เลยสามารถตามทันเทรนด์นั้นได้อยู่บ้าง เรื่องของชายหาดที่สวยงาม สวรรค์ของเขตร้อนอะไรแบบนั้น แต่มองดูดีๆก็เหมือนกับว่าถ้าไทยไม่ได้ทำให้ภาคของการท่องเที่ยวของพวกเขาโด่งดัง ความสนใจที่มีต่อฟิลิปปินส์ก็ไม่ได้มีมากมายอะไรขนาดนั้นเลย มันหมายความว่าในยุคก่อนหน้าเราไม่สามารถจะโด่งดังด้วยตนเองได้ ถ้าไม่มีไทยโด่งดังไปก่อนหน้านั้น ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าต่อให้ฟิลิปปินส์พยายามทำการท่องเที่ยวแข่งขันกับไทยตั้งแต่ในยุคไล่เลี่ยกัน ผมไม่แน่ใจนะว่าเริ่มต้นตั้งแต่ยุคไหน แต่ถ้าพูดถึงยุคแรกๆเลยน่าจะตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไปแน่นอน ปัจจัยสำคัญมันมาจากการที่ไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ทันสมัยกว่าด้วย มันเป็นยุคถัดจากการลงทุนอุตสาหกรรมและก็พลิกโฉมประเทศจนแซงหน้าฟิลิปปินส์ ในเวลานั้นฟิลิปปินส์ต่อให้ทำพร้อมๆกับไทยมันก็ไม่สามารถที่จะไปดึงดูดผู้คนได้อย่างมากมายเทียบเท่ากับไทย อย่างการที่กรุงเทพมีระบบรถไฟฟ้า แน่นอนมะนิลาก็มีแต่พวกเขาใหม่กว่า ทางด่วนสนามบินระดับโลก แต่ฟิลิปปินส์แน่นอนว่าเรายังติดอยู่กับระบบขนส่งที่ค่อนข้างจะเก่าแล้ว แล้วมันก็อยู่มาจบจนถึงปัจจุบันซะด้วยนะตอนนี้ เราไม่ใช่เมืองอย่างนิวยอร์กนะที่จะขายความเก่าแก่ในบางขนส่งมวลชนได้อะไรแบบนั้น คือมะนิลาก็คือมะนิลา มันมีความวุ่นวายอยู่แล้ว มันมีความแออัดหรือว่ามีความปรับตัวยากอยู่แล้ว เอาแค่ขนส่งมวลชนนี่ก็เป็นรองไทย แล้วก็ไม่ได้ปรับให้กับชาวต่างชาติที่เข้ามาได้รับความสะดวกสบายเลย ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าจุดพีคสำคัญของไทยนี่คืออุตสาหกรรมยานยนต์ด้วย ถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมที่ใหญ่โตในประเทศ แค่นี้ก็ชนะฟิลิปปินส์ได้แล้วนะ คุณไม่ต้องไปสืบว่าในยุคก่อนหน้านั้น ไทยได้โอกาสมากกว่าอะไรแต่อย่างใดมันไม่ใช่เลยแค่อุตสาหกรรมก็ต่าง ทีนี้ลองมองที่ฟิลิปปินส์ในยุคไล่เลี่ยกัน คือก็ยังพึ่งพาธุรกิจ BPO หรือที่เขาเรียกว่าเป็น call center นะครับพูดง่ายๆ เขาบอกว่าการเป็น call center นี่มันไม่สามารถที่จะไปพัฒนาเศรษฐกิจได้ดีหรอกนะ คือมันจะไปสู้อุตสาหกรรมยานยนต์ได้ยังไง ถ้าเทียบยุคต่อยุค อันนี้ก็ด้วยความที่ฟิลิปปินส์สามารถพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ ธุรกิจอันนี้ก็เลยเกิดขึ้น ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยโอ้โห ไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับ อย่าให้คนไทยเป็น call center เลย ให้เพื่อนบ้านเขาเป็นเถอะ วันนี้นะครับก็มีความเห็นอีกมุมหนึ่งครับ เขาบอกว่าไทยนะมีเสถียรภาพมากกว่าด้วยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาสำคัญสำคัญนะ อันนี้คือในมุมของความเห็นชาวฟิลิปปินส์นะครับ เขาบอกว่ามีเสถียรภาพมากกว่าฟิลิปปินส์ แล้วก็ไทยสามารถมีความหลากหลายของอุตสาหกรรมได้มากกว่าด้วย และสำคัญสุดๆเลยคือการลงทุนจากญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และจีนอย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่ามีหลายประเทศเลยแหละ และไทยดันมาแจ้งเกิดกับภาคของการท่องเที่ยวด้วย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ประเทศอื่นๆมี แต่ประเทศอื่นๆนั้นทำไม่ได้ ฟิลิปปินส์เคยเป็นแถวหน้าของอาเซียนน่าเศร้านะ ผมกลับคิดว่าการสะดุดล้มมันไม่ได้มีอะไรมากมายที่ซับซ้อนเลย เพราะปัญหาภายในล้วนๆ มันคงจะบอกได้อย่างเต็มปากว่านี่คือเรื่องราวของการแซงโค้งของประเทศไทยอย่างชัดเจนแบบสุดๆไปเลย ทีนี้มีความเห็นของคนที่เขามีประสบการณ์ตรงกับครอบครัวของเขานะครับ ใช้ชีวิตในฟิลิปปินส์ในช่วงที่ฟิลิปปินส์สะดุดล้ม แต่ว่าประเทศไทยดันก้าวกระโดดครับ เขาพูดถึงสถานการณ์นี้แบบชัดเจนและเกิดขึ้นในชีวิตจริงนะครับ โดยสิ่งที่เขาเล่านะครับ เขาให้ความเห็นว่าถ้าคุณเกิดในครอบครัวชนชั้นกลาง คนรายได้กลางๆในฟิลิปปินส์ ช่วงก่อนหน้านั้นช่วงที่รุ่งเรืองแบบขีดสุดนี่เรียกได้ว่าโอ้โหชีวิตนี่สะดวกสบายเริ่มจับเงินกันมากขึ้น แต่พอมาถึง 1980 1990 คุณอาจจะต้องเผชิญความยากลำบาก และผมคิดว่าหลายๆคนก็เจอเหมือนกัน แต่ผมก็เห็นนะผมมีเพื่อนเป็นคนไทย คนไทยที่เติบโตในยุคเดียวกัน ฐานะความเป็นอยู่ของพวกเขาตอนนั้นตอนที่เริ่มต้นมันน้อยกว่าเราด้วยซ้ำนะ ช่วงเวลานั้นฟิลิปปินส์กำลังเผชิญวิกฤตทางเศรษฐกิจ ค่าเงินเปโซอ่อนตัว นี่คือสิ่งที่ครอบครัวผมเจอ เงินเฟ้อสูง งานหายาก ขณะเดียวกันช่วงเวลาเดียวกันเพื่อนที่เคยมาเรียนที่ฟิลิปปินส์เขากลับไปที่เมืองไทย ช่วงเวลานั้นเราเห็นว่าไทยกำลังก้าวขึ้นเป็นเสือเศรษฐกิจอย่างที่หลายๆคนพูดถึง มีการลงทุนเพิ่มมากขึ้น คนเริ่มมีโอกาสมากขึ้น ผมได้พูดคุยสื่อสารกับเพื่อนของผม ซึ่งนานๆกว่าจะได้สนทนากันที เพราะว่ามันก็เป็นสมัยก่อน ที่การสื่อสารอาจจะไม่ได้รวดเร็วมากนัก ในช่วงเวลานั้นผมจำได้ดีเลยว่าขณะที่เพื่อนของผมบอกว่าประเทศไทยกำลังเติบโตมีโรงงานสารพัดเลยมาเปิดตัวมาตั้งฐานการผลิต ขณะเดียวกันในช่วงปีเดียวกัน ก็คือในช่วงตั้งแต่ปี 1985 โรงงานที่ผมทำงานอยู่ก็ปิดตัวลงเฉยเลย ช่วงเวลานั้นผมและก็พี่น้องของผมนั้นถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่ได้รับค่าชดเชยด้วย เราพยายามหางานแต่โรงงานอื่นๆก็ปิดตัวลง เพราะตอนนั้นเงินเฟ้อพุ่งค่าเงินเปโซนั่นแหละคือปัญหา ราคาข้าวอาหารแพงขึ้น 2-3 เท่า ในขณะที่ข่าวจากทางฝั่งไทยก็ดูเหมือนว่าชีวิตของพวกเขาเป็นด้านที่ตรงกันข้าม มันเป็นขั้วที่ตรงกันข้ามเหมือนกับว่าเมืองไทยนั้นดูดพลังงานทุกอย่างจากฟิลิปปินส์ไปหมดแล้ว ก็คือพวกเขากำลังเติบโตและก็มีชีวิตที่ดีขึ้น ขณะที่เราแทบจะไม่มีเงินจ่ายค่าไฟฟ้าแล้วนะตอนนั้นจำได้เลย ครอบครัวของผมต้องลดค่าใช้จ่ายเหลือแค่ของที่จำเป็นเท่านั้น และถัดมาจากนั้นอีกไม่นานเพียง 5 ปีถึง 6-7 ปีเท่านั้น ภรรยาของผมเองก็เริ่มจำใจที่จะต้องไปทำงานต่างประเทศ ตัวผมเองก็ด้วยเช่นกันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราไปประเทศไหนได้บ้างณตอนนั้น ฟิลิปปินส์มีปัญหาทางเศรษฐกิจคนจำนวนมากต้องไปทำงานเป็นแรงงานในต่างประเทศ ภรรยาของผมโชคดีนะที่ได้เป็นแม่บ้านอยู่ที่ซาอุดิอาระเบีย และแน่นอนว่าผมหนีไม่พ้นที่จะไปที่ประเทศไทยจากการแนะนำของเพื่อนของผมด้วยความที่เราสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ เราจึงได้รับโอกาสนั้น เมืองไทยอยู่ในช่วงเวลาที่โรงงานขยายตัวมีงานมาก และก็ดันมารับกับ 10 ปีให้หลังที่หลังจากโรงงานแห่กันเข้ามาเต็มไปหมด ภาคของการท่องเที่ยวก็เติบโตด้วย นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยเพื่อนของผมสามารถซื้อบ้านหลังเล็กๆได้แล้วอยู่ในชานเมือง และก็มากพอที่จะมีชีวิตที่สุขสบายได้ในประเทศที่ดูมีความหวังแห่งนั้น ผมได้ไปประเทศไทยและทำงานอยู่ในโรงแรมแห่งหนึ่ง ซึ่งต้องสื่อสารพูดคุยกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ พอไปถึงตรงนั้นจริงๆ ผมก็เริ่มที่จะยอมรับอย่างช้าๆแล้วแหละว่าประเทศไทยก้าวหน้ากว่าเราอย่างชัดเจนต่อให้สิ่งปลูกสร้างความทันสมัย มันจะยังดูไม่เกินกันมากนักถ้าพูดถึงในยุคนั้น ดูแค่ตัวเมืองอย่างเดียวรถไฟฟ้าของฟิลิปปินส์ก็ยังไม่ได้เก่าอะไรมากมาย ตอนที่ผมไปที่ประเทศไทยรถไฟฟ้าของไทยยังไม่ได้เปิดใช้งานด้วยซ้ำนะ ยังอยู่ในช่วงที่มีโครงสร้างก่อสร้างอะไรให้เห็นเฉยๆ แต่ยังไม่ได้มีการเปิดใช้งาน ผมก็ยังไปมั่นใจอยู่ว่าประเทศของตนเองก็ยังพัฒนามากกว่าเพราะไอ้สิ่งที่ไทยสร้างกันอยู่เนี่ยฟิลิปปินส์มีหมดแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้ผมก็ยอมรับขึ้นอย่างช้าๆเป็นเพราะว่ามันเห็นได้ชัดว่าชีวิตของคนไทยกำลังดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ และแม้กระทั่งคนฟิลิปปินส์เองถ้ามีโอกาสมาทำงานอยู่ที่เมืองไทย ก็เป็นชีวิตที่ดีกว่าการอยู่ในประเทศตนเองโดยเพราะว่ามีโอกาสที่มากกว่านั่นเอง ถึงแม้ณเวลานั้นตัวเมืองความทันสมัยของเมืองจะยังไม่ได้ทิ้งห่างกัน แต่มันเริ่มจะทิ้งห่างกันอย่างชัดเจน ผมคงจะบอกได้ว่ามันอยู่ในช่วงยุค 2000 ตั้งแต่ไทยเปิดใช้งานรถไฟฟ้าตั้งแต่มีระบบทางด่วนใหญ่โตอลังการ ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นในตัวเมืองโครงสร้างพื้นฐาน เอาเป็นว่าประเทศไทยใช้เวลานานอยู่พอสมควรนะเพื่อที่จะทิ้งห่างฟิลิปปินส์ได้จากสิ่งที่ตาเห็น แต่สิ่งที่ตามองไม่เห็นก็คือเศรษฐกิจที่เติบโตจริงๆนั้น ผมคิดว่าประเทศไทยแซงฟิลิปปินส์ได้ตั้งแต่ 1980 แล้ว เพราะวิถีชีวิตนะมันก็อยู่ในบริบทที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยในระดับผู้คน วันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงในสไตล์ของผมเองนะครับ ก็ถ้าชอบการเล่าในสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับ ยังมีอีกหลากหลายหัวข้อนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเล่ากันต่อในคลิปหน้านะครับ หรือถ้าอยากแนะนำหัวข้อไหนเข้ามานะครับ ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเอามาเรียบเรียงเล่าสู่กันฟังแบบนี้นะ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยไว้ด้วยนะครับ เสื้อยืดที่ผมใส่อยู่คือ Made in Thailand เนื้อผ้า Made in Thailand นี่เรียกได้ว่าไว้วางใจได้อยู่แล้วครับ ใช้ได้นาน แบบที่ผมใส่อยู่ครับ ดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอได้เลยนะครับ วันนี้สวัสดี